วันนี้จะมาบอกวิธีการทำข้าวเหนียวมูนสำหรับทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ก่อนที่จะเอาข้าวเหนียวมานึ่งเนี่ยจะต้องเอาข้าวเหนียวเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่น้ำไว้1คืนนะคะ หลังจากนั้นก็มานึ่งแบบนี้ค่ะ ตอนนึ่งเนี่ยใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปกลับข้าวหรือว่าไม่ต้องไปคนข้าวเหนียวเลยนะ หลังจากที่ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะ ตอนที่ร้อนๆเนี่ยเราก็นำน้ำกะทินะคะ ที่เราผสมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นเล็กน้อยเนี่ยชิมรสตามชอบนะคะ เอามาเทค่ะ เทน้ำกะทิให้ท่วมข้าวเหนียวเลยนะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ตัวข้าวเหนียวเนี่ยก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปเองค่ะ น้ำกะทิที่นำมาราดบนข้าวเหนียวนะคะ ก็จะต้องเป็นน้ำกะทิที่เดือดแล้วนะคะ มันจะได้ไม่บูดง่ายค่ะ เห็นไหมคะว่าหลังจากที่เราทิ้งไว้แล้วข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะดูดน้ำกะทิเข้าไปค่ะ แค่นี้เองทำง่ายๆ แล้วเม็ดข้าวเหนียวเนี่ยก็จะสวยด้วยนะคะ จะนำไปทานคู่กับมะม่วงเป็นข้าวเหนียวมะม่วง หรือจะนำไปทานคู่กับขนุนเป็นขนุนยัดไส้ข้าวเหนียว หรือจะนำไปทานคู่กับทุเรียนเป็นข้าวเหนียวทุเรียนก็ได้นะคะ